เอาวันนี้ประมาณสัก เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยมีฝนตกลงมานะฮะบางพื้นที่ก็ครึ้มๆบางพื้นที่ก็ตกหนักดอนเมืองเนี่ยตกหนัก
อืม ครับ
ครับ
นะฮะแถวดอนเมืองตกหนักโดยเฉพาะที่บริเวณสนามบินนะฮะหนักถึงขนาดที่ว่าวันนี้นะฮะตอนประมาณสักเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงเนี่ยนะฮะ มีฝนตกหนักแถวดอนเมืองแล้วก็กระทบกับเที่ยวบินที่จะลงจอดที่สนามบินดอนเมืองนะฮะสิบเที่ยวบิน
โอ้โห
นะฮะสิบเที่ยวบิน
อืม
ก็คือเครื่องบินเจ็ดลำนั่นแหละนะฮะ
อ่า
ไอ้ก็สิบลำนั่นแหละ ปรากฏว่าเจ็ดลำนี้นะฮะต้องบินวนรอให้สภาพอากาศดีขึ้นนะฮะ แล้วก็พอดีขึ้นแล้วทั้งเจ็ดลำนี้ก็ค่อยๆทยอยลงจอดที่สนามบินดอนเมืองก็ปลอดภัยนะฮะแต่ว่าก็ล่าช้าออกไปบ้างนะฮะ
อืม
ส่วนอีกสามลำหรือสามเที่ยวบินนะฮะ ต้องเปลี่ยนไปลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็มีเที่ยวบินสิงคโปร์ดอนเมืองนะฮะเที่ยวบินฮ่องกงดอนเมืองแล้วก็เที่ยวบินกัวลาลัมเปอร์ดอนเมืองนะครับไปลงจอดที่สุวรรณภูมิแต่ประมาณสักบ่ายสองกว่าๆก็บินกลับมาที่สนามบินดอนเมืองนะครับทั้งสามเที่ยวบินนี้นะครับก็เป็นของสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ซึ่งเขาดูแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของสายการบินนี้บอกว่ากัปตันดูแล้วเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่
ครับ
นะฮะที่จะเอาเครื่องลงจอดที่ดอนเมือง ก็เลยคิดว่าไปลงจอดที่สุวรรณภูมิก่อนชั่วคราวนะครับแล้วเสร็จแล้วพอสภาพอากาศดีขึ้นก็ค่อยกลับมาใหม่ นะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
ฝนตกหนักนะฮะ ประมาณสัก บ่ายๆเหมือนกัน
ครับ
ฝนไม่ตกครับที่ถนนราชดำเนิน
อืม
ก็ปรากฏวันนี้มีกลุ่มเครือข่ายพลังธรรมาธิปไตยแล้วก็เครือข่ายกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็มีกลุ่มหน้ากากขาวมาร่วมด้วย
อืมทำอะไรฮะ
มาให้กำลังใจคือเคลื่อนขบวนมวลชนจากบริเวณท้องสนามหลวงนะครับประมาณกว่าสามร้อยคนผ่านถนนราชดำเนินไปที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปอ่านแถลงการแสดงพลังไม่รับอำนาจของการบริหารงานของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์และให้กำลังใจคุณถวิลเปลี่ยนศรี ที่ปรึกที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการ ซึ่งล่าสุดศาลปกครองกลางมีคำสั่ง ว่าให้การแต่งตั้งโยกย้ายโดยอำนาจของนายกนั้นถือว่าไม่เป็นธรรมก็ให้คืนตำแหน่งเลขาธิการสมช.กับคุณถวิลนะฮะ ซึ่งซึ่งในส่วนของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขาก็มาอ่านแถลงการนะครับว่า ที่ผ่านมาเนี่ยการบริหารงานของรัฐบาลคุณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้อำนาจไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย เล่นพรรคเล่นพวกข่มเหงรังแกแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่ทำงานสุจริตโดยไม่เป็นธรรมอย่างเช่นกรณีของคุณถวิลที่ล่าสุดศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้การแต่งตั้งโยกย้ายไม่ชอบด้วยกฎหมายและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้คุณถวิลกลับไปดำรงตำแหน่งเดิมโดยเร็วซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความไม่เป็นธรรมของรัฐบาลเพื่อหวังผลทางการเมืองและให้พวกพ้องที่ด้อยความสามารถได้รับการเลื่อนขั้นสูงขึ้นนะฮะแล้วก็บอกว่า ไม่อาจจะยินยอมให้กลุ่มการเมืองทุนนิยมผูกขาดใช้อำนาจกดขี่ข้าราชการให้ตกเป็นเครื่องมือในการกระทำทุจริตแสวงหาผลประโยชน์จากภาษีประชาชนจึงประกาศไม่รับอำนาจรัฐและต้องการเรียกคืนอำนาจการปกครองจากกลุ่มการเมืองดังกล่าวคืนกลับสู่ประชาชนนะครับแล้วก็มีการใช้ การใช้เวลาในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ และอ่านแถลงการณ์ประมาณสักสี่สิบนาทีก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้
ซึ่ง ครับ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะก็พูดถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มหน้ากากขาวนะฮะที่เมื่อวานนี้ก็รวมพลังกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ก็บอกนะฮะฝากบอกไปถึงรัฐบาลว่าถ้ารัฐบาลไม่ยุ่งในประเด็นที่เป็นปัญหากับบ้านเมืองเนี่ยประเทศก็จะสงบ
อืม
นะครับ รัฐบาลก็จะมีเวลาในการแก้ปัญหาของชาติแต่พอนำเรื่องคุณทักษิณนะครับเรื่องการนิรโทษกรรมขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดความตึงเครียดก็เกิดผลเสียกับประเทศและห่วงการเคลื่อนไหวเพราะมีคนบางกลุ่มไปเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมซ้อนกับกลุ่มอื่นโดยไม่ยึดตามกรอบกฎหมายจึงทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการกระทบกระทั่งหรือการปะทะกันนะครับก็ก็คือหมายถึงว่าพอมีกลุ่มหน้ากากขาวก็มีกลุ่มหน้ากากแดง
อืม
นะครับแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็เรียกร้องรัฐบาลให้มีจุดยืนที่ชัดเจนเช่นในเวทีผ่าความจริงของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็ถูกรบกวนตลอดเวลาโดยนายกเนี่ยไม่เคยปรามผู้สนับสนุนของตัวเองทั้งที่คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้แสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เลยแต่ทำผิดกฎหมายตลอดเช่นปิดถนนคุกคามละเมิดสิทธิผู้อื่นด้วยการค้นรถรัฐบาลต้องจริงจังในการปฏิบัติตามกฎหมายโดยไม่ต้องคำนึงว่าเป็นฝ่ายไหนนี่ฮะ ส่วนที่นายกไปกล่าวสุนทรพจน์ที่สภาของศรีลังกาว่ามีกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยและเรียกร้องให้ต่างชาติเข้ามาจับตาประชาธิปไตยไทยนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าก็เป็นวิธีการเดิมๆซึ่งนับวันพฤติกรรมในประเทศก็ฟ้องตัวเองมากว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
อืม
เนื่องจากมีคนไปขัดขวางก่อกวนคุกคามการใช้สิทธิ์ของคนอื่น นี่ฮะ
ครับ
ก็กลุ่มคนเสื้อแดงนี่แหละ
ใช่
เวลาที่พรรคนี้ก็ไปจัดกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ก็จะตามไปป่วนตามไปก่อกวน
อืม
นะฮะ
แล้วเมื่อวานนี้ที่คุณกนกพูดถึงหน้ากากแดงอ่ะ
ครับ
ที่ไปก่อกวนหน้ากากขาวอ่ะ
อืม
บางคนก็ไปถือป้าย เรารักอภิสิทธิ์
<laughs> ครับ
มันตลกอ่ะ
มั่วเข้าไปอยู่นั่นด้วย
อืมอืม
คือ ไม่รู้ว่ามีจุดมุ่งหมายยังไงกันแน่
เออ
นั่นนะ
สับสนอะไรหรือเปล่า อ่ะเราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ครับ